สุดยอดเยาวชน คิดใสไทยแลนด์ ซีซั่น แปด เยาวชนไทยห่างไกลการพนัน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ จี แอล โอ ร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิได้จัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการคิดใสไทยแลนด์ ซีซั่น แปด อย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ รณรงค์ให้เยาวชนไทยคิดดีทำดีทั้งกายวาจาใจ ธำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ภายใต้สโลแกน พัฒนาเยาวชนไทยห่างไกลการพนัน สร้างคนคุณภาพสู่โลกอนาคต ให้เยาวชนเป็นบุคคลคุณภาพของสังคมไทยต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง พร้อมเชิญชวนเยาวชนไทยอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี ที่มีความสามารถพิเศษสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อชิงโล่เกียรติคุณ สายสะพาย เงินรางวัล และทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี มูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท พร้อมโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คือผมคิดว่าความตั้งใจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สิ่งที่เราตั้งใจคือการสร้างสังคมไทยให้ดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ และสิ่งสำคัญมากๆคือประเทศไทยนั้นทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคม เราต้องการเยาวชนที่มีคุณภาพ ทั้งทางด้านการศึกษา ไอ คิว แล้วก็ทางด้านคุณภาพทางอารมณ์ก็คือ อี คิว สิ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของการที่จะสกัดกั้นเยาวชนเส้นทางอนาคตที่สดใสเนี่ยหนึ่งในนั้นคือการพนันและยาเสพติด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีภาระหน้าที่ตามกฎหมายก็คือเราบริหารจัดการการพนันอย่างอ่อนนะครับ ให้คนนั้นมาอยู่ในระบบ ที่เราจะสามารถแก้ไขเยียวยาและควบคุมปริมาณการพนันที่เหมาะสมในประเทศไทย ดังนั้นโครงการคิดใสไทยแลนด์เนี่ยจะสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่คณะกรรมการเห็นว่าเป็นโครงการที่สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนคนไทยนั้น สามารถเรียนรู้ถึงภัยพิบัติของการพนัน และสามารถเป็นทูตที่จะใช้การบอกกับเพื่อนได้อย่างกว้างขวาง และภาษาที่เขาใช้จะเป็นภาษาของวัยรุ่นด้วยกัน โทษทัณฑ์ที่เขาเห็นเขาจะบอกเพื่อนๆทำให้เยาวชนคนไทยนั้น ห่างไกลการพนัน และก็ต่อต้านอบายมุขทุกรูปแบบ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการพนันนั้นซึมลึกเข้ามาอย่างรวดเร็ว จากการที่เราเปลี่ยนเป็นยุคดิจิทัลนะครับ การพนันนั้นจะเข้าสู่โทรศัพท์มือถือ และการพนันนั้นสามารถที่จะเล่นได้ตลอดเวลาทุกวัน และจากงานวิจัยนะครับของสถาบันการศึกษาต่างๆพบว่า เด็กและเยาวชนคนไทยที่เข้ามาเล่นการพนันในครั้งแรกคืออยู่ในระดับประถมศึกษา ดังนั้นเนี่ยในเมื่อโทรศัพท์มือถือเราให้เด็กนักเด็กนักเรียนเนี่ยเด็กเยาวชนเนี่ยได้ถือโทรศัพท์มือถือตั้งแต่เด็ก เด็กนั้นจะเข้าถึงการพนันได้โดยง่าย โดยที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว เมื่อเขาเข้าถึงแล้วและเขาติดการพนันนั้น จะทำให้เส้นทางอนาคตของเขามีความสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะวิ่งเข้าหาเงิน ในการแก้ไขปัญหาการติดหนี้การพนันถ้าเขาเกิดที่จะเสียการพนันนะครับและเขาจะสู่เส้นทางของการที่จะเข้าไปสู่การ เสพยาเสพติด ค้ายาเสพติดซึ่งทำให้อนาคตที่สดใสเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคต่อเขานะครับอนาคตจะไม่สดใสและเขาจะต้องโทษและทำให้เขาเสียอนาคตในหน้าที่การงาน สิ่งที่สำคัญก็คือหยาดน้ำตาของผู้ปกครองพ่อแม่ปู่ย่าตายายนั้นมันจะปนไปกับหยาดน้ำตาของเด็กและเยาวชนคนไทยเองและถ้าเรามีปัญหาเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆและยากในการควบคุมถ้าเราไม่เร่งปลูกนะครับความคิดที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนในการห่างไกลการพนันมันทำให้สังคมไทยในอนาคตนั้นเป็นสังคมที่อาจจะมีความอ่อนแอและเปราะบางนั่นคือสิ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โดยคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและทางฝ่ายสำนักงานเนี่ยเรามุ่งมั่นเต็มที่ในการแก้ไขปัญหาของ ประเทศไทยในเชิงสังคมตั้งแต่การส่งเสริมอาชีพในชุมชนการส่งเสริมการสนับสนุนนะครับการสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลทำนุบำรุงศาสนาแต่โครงการนี้เป็นโครงการตรงครับที่เราสนับสนุนให้มีการต่อต้านการพนันโดยเด็กเยาวชนคนไทยก็ขอบคุณมูลนิธิปัญญาวุฒินะครับที่ร่วมมือนะครับในการทำงานในครั้งนี้และเราก็หวังว่านะครับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโดยสำนักสื่อสารการตลาดสื่อสารองค์กรของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและท่านผู้อำนวยการ ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและกรรมการทุกคนยินดีอย่างยิ่งครับที่สนับสนุนโครงการดีๆเช่นนี้นะครับและถ้าท่านมีโครงการต่างๆที่ดีอยากจะดูแลสังคมอย่างไรสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเรายินดีพร้อมรับในทุกโครงการครับครับแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราคิดเหมือนกันก็คือเราใฝ่ฝันให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่สวยงามและก็มีสังคมที่อบอุ่นนะครับและก็ทุกคนมีความสุขเราอยากเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่ปู่ย่าตายายและเพื่อนรอบข้างของเรา โครงการนี้เป็นโครงการที่เราสามารถร่วมกันในการที่จะขจัดการพนันที่ไม่พึงประสงค์และทำร้ายสังคมไทยออกไปได้ โดยร่วมมือกันในฐานะของคนรับฟังปัญหาและอุปสรรคหรือโทษภัยของการพนันและบอกต่อเพื่อนๆแต่อยากเชิญชวนเยาวชน ไทยทุกคนนะครับเข้ามาในโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดเข้ามาครับท่านเข้ามาสมัครเข้ามาร่วมโครงการและสิ่งดีๆโอกาสดีๆไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านทุนการศึกษาจากมหาลัยรังสิตธุรกิจบัณฑิตและมหาลัยแห่งค้าไทยจะมอบให้กับท่านและท่านมีโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้และเป็นเยาวชนคนเก่งคนไทยที่สามารถสร้างชื่อเสียงประเทศไทยได้ครับสมัครมานะครับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดครับ
ที่ท่านอาจารย์ธนวัฒน์ได้กรุณาพูดไปเนี่ยนะครับมูลนิธิปัญญาวุฒิเนี่ยได้เข้ามาขับเคลื่อนในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็โจทย์โจทย์ใหญ่ที่อาจารย์ธนวัฒน์กรุณาให้เป็นการบ้านไว้สำหรับมูลนิธิปัญญาวุฒิแล้วก็ฝากต่อไปถึง สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์ในการขับเคลื่อนซีซั่นแปดสำหรับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดเนี่ยก็คือว่าเราต้องไป เพาะหน่อใหม่แล้วก็ก่อเกิดยอดใหม่ขึ้นมานะครับเป็นการ training the trainer ให้เกิดแรงกระเพื่อมในการที่จะสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ในการที่จะห่างไกลการพนันให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือ พันธกิจของมูลนิธิปัญญาวุฒิสำหรับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นแปดครับ
ก็อยากจะฝากบอกน้องๆ คนไทยทั่วประเทศนะคะว่าโอกาสมาถึงแล้ว ใครที่พลาดจากซีซั่นก่อนหน้านี้ วันนี้ซีซั่น แปด เปิดรับสมัครแล้ว อย่ารอช้านะคะ กติกาง่ายมากๆ เพียงแค่ส่งคลิปเข้ามาไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม เข้ามาแล้วทุกคนมีโอกาสของชีวิตรออยู่ นั่นคือการเข้าสู่วงการบันเทิง ที่สำคัญคือทุนการศึกษาจากทั้ง สาม มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยรังสิต ธุรกิจบัณฑิต แล้วก็มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ แต่จะบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่เราคิดเราเลือกและตัดสินใจ ดังนั้นน้องๆเยาวชนคนเก่งที่มีความฝันอย่ารอช้าก้าวเข้ามาที่คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น แปด ค่ะ รอทุกคนอยู่นะคะ แล้วเรามาสนุกกันค่ะ